สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นกด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของนกเนาะวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารนะคะ ล่าสุดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังพร้อมกันนะคะ ที่เป็น ที่ทนายตั้มได้ออกไปรายการโหนกระแสของคุณหนุ่มกรรชัยนะคะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลนะคะ จากโหนกระแสนะคะ แล้วก็แฟนคลับลุงพลนั่นเองนะคะ ก็ยังไงก็ไปฟังพร้อมกันเลยนะคะ
หน้าล่าสุดนะครับทนายตั้มได้ไปออกรายการโหนกระแสพร้อมกับคุณศิระเจนจาคะสสพลังประชารัฐ ซึ่งมีคุณหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกรนะครับ ในบางช่วงบางตอนของการสัมภาษณ์ทนายตั้มคำถามจากคุณหนุ่มกรรชัยได้ถามว่า ทนายหลายคนเขาบอกว่าเขามั่นใจว่าลุงพลเป็นผู้กระทำความผิดจริงๆเรื่องน้องชมพู่ทนายตั้มมองยังไงทนายตั้มตอบว่าก่อนทำคดีผมตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วทำให้ผมมั่นใจว่าลุงพลไม่น่าใช่ผู้กระทำความผิดผมบอกอีกครั้งเรื่องนี้ผมไม่ได้เงินฟรีตรวจสอบได้แม้แต่การเดินทางผมก็ไม่คิดสตังค์ค่าที่พักก็ไม่คิดตังค์คุณหนุ่มกรรชัยก็ถามว่าแล้วทำเพื่ออะไรทนายตั้มตอบว่าผมเห็นว่าลุงพลไม่ได้ทำความผิดไงครับผมไม่ได้อะไรและผมออกมาคนด่ากันทั้งประเทศเพราะคนไม่ชอบลุงพลผมทำออกมาแล้วจะได้อะไรล่ะครับ คำถามถัดมาทำไมมักมีปัญหากับผบ.บ่อยๆนะเกิดอะไรขึ้นทนายตั้มตอบว่าใครอยากมีปัญหากับผบ.ครับ คุณหนุ่มกรรชัยก็บอกว่าก็คุณไงทนายตั้มก็ตอบว่าคราวที่แล้วผมมีปัญหากับท่านจักรทิพย์ไปฟ้องแกเรื่องไบโอเมตริกตอนนี้เรื่องอยู่ปปช.หลังจากนั้นผมโดนหมายจับหมด6คดี คดียังคากำลังจะขึ้นศาล คำถามถัดมานี่ท่านใหม่อีกแล้วใช่ไหม ทนายตั้มก็ตอบว่า ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตแต่ว่าที่ผมทำในวันนี้ผมไม่ได้ทำเพื่อลุงพลแล้วผมอยากให้เป็นบรรทัดฐานของสังคมด้วย คำถามถัดมา พอมีเรื่องนี้ขึ้นมาน่ะเหมือนกระแสตีกลับมีแต่คนเซฟผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทนายตั้มก็ตอบว่า ผมไม่ได้สนใจตรงนี้อยู่แล้วผมคาดไว้ก่อนแล้วว่าต้องออกมาเป็นแบบนี้เข้าใจว่าคนสงสารแม่น้องชมพู่คนเทไปทางแม่น้องชมพู่เพราะสงสารซึ่งต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดอยู่แล้วมันก็อนุมานได้ว่าผมอยู่กับลุงพลตอนนี้ก็ต้องโดนผมเตรียมใจไว้ก่อนอยู่แล้ว คำถามถัดมามีคนบอกทนายตั้มแบ็คดีใช่ไหมทนายตั้มก็ตอบว่าเรื่องนี้แบ็คที่ไหนจะช่วยผมได้ ตอนผมโดนคดีก็ไม่มีแบ็คที่ไหนช่วยได้ผมโดนอักอักอยู่ตลอดเวลา ผมโดนคดีก็ต้องทำใจไปสู้ในกระบวนการศาลยุติธรรมเพราะผมเชื่อในศาลยุติธรรม ความคืบหน้าล่าสุดทนายตั้มชี้แจงภาพหลุดลุงพลกินข้าวกับผู้ใหญ่หลายคนไม่เกี่ยวกับการเมือง ไม่มีสสพลังประชารัฐ ทนายตั้มอัดเสียงชี้แจงกรณีภาพของลุงพลกินข้าวกับผู้ใหญ่มีหลายท่านยืนยันว่าไม่มีสสพลังประชารัฐอยู่เลย หลังจากวันนี้ 9 มิถุนายน 64 ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายความส่วนตัวของลุงพลหรือชัยพลวิภาผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่ได้เดินทางไปยื่นหนังสือร้องเรียนต่อนายศิระเจนจาคะสสพลังประชารัฐและประธานกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนที่รัฐสภาเพื่อขอความเป็นธรรมในการทำหน้าที่ของตำรวจ หลังจากที่นายชัยพลถูกออกหมายจับคดีน้องชมพู่ขณะเดียวกันเมื่อวันที่ 9 มิถุนายนในโลกทวิตเตอร์เกิดแฮชแท็กลุงพลขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ติดอันดับหนึ่งพร้อมกับมีภาพหลุดที่ลุงพลไปนั่งทานข้าวกับผู้ใหญ่หลายท่านบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเป็นสสพลังประชารัฐบ้างก็ว่าเป็นผู้ใหญ่ทางการเมือง ซึ่งเรื่องนี้ ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มได้ออกมาชี้แจงผ่านกลุ่มไลน์ของผู้สื่อข่าวว่านี่คือภาพถ่ายที่ปวินลงอย่างที่ทุกคนเห็นในภาพไม่มีสสพลังประชารัฐอยู่เลยภาพนี้ถ่ายเดือนเมษายนจริงๆเป็นการไปกินข้าวของทนายสมเกียรติพาลุงพลไปกับสำนักงานกฎหมายสำนักงานหนึ่งไม่เกี่ยวกับเรื่องของการเมือง การที่ลุงจะถูกหมายจับเราไม่ได้คาดการมาก่อนล่วงหน้าขนาดนั้นการที่พบกรรมาธิการ วันที่ผมไปกกอกเพิ่งจะได้นัดหมายในวันนั้นความคืบหน้าล่าสุดซวยแล้วอัจฉริยะศิระซัดเดือดความคืบหน้าล่าสุดสสศิระเจนจาคะพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์ว่า ตนได้รับหนังสือจากนายชัยพลวิภาและ ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเรียบร้อยแล้วเบื้องต้นการออกหมายจับศาลจะพิจารณาจากสำนวนของพนักงานสอบสวนซึ่งทนายสิทธาติดใจในเรื่องนี้ไม่ได้ติดใจในการพิจารณาของศาลซึ่งการร้องขอความเป็นธรรมกับกรรมาธิการเป็นเรื่องปกติถือเป็นช่องทางหนึ่งที่เป็นที่พึ่งของประชาชนบางคนมองว่าทนายสิทธานำเรื่องกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมืองตนขอชี้แจงว่าคิดผิดเพราะคณะกรรมาธิการมีไว้เพื่อช่วยเหลือประชาชนทั้งนี้ตนรู้สึกแปลกใจเมื่อได้ทราบข่าวว่านายอัจฉริยะบอกว่าไม่อนุญาตให้ตนเข้าไปยุ่งเกี่ยวในคดีของน้องชมพู่และไม่อนุญาตให้ตนนั้นเข้าพบกับแม่น้องชมพู่ขอชี้แจงว่าตนไม่รู้จักกับนายอัจฉริยะแต่ที่ตนจะเดินทางไปพบกับแม่น้องชมพู่ในวันที่ 12 มิถุนายน 64 ซึ่งไม่ได้ไปลำพังแต่ไปกับคณะกรรมาธิการเพราะตนเคยรับปากไว้ว่าจะดูแลเกี่ยวกับความยุติธรรมแต่ทำไมนายอัจฉริยะกลับปิดกั้นตนจึงอยากให้นายอัจฉริยะพิจารณาตัวเองรวมถึงตนนั้นอยากให้สังคมร่วมพิจารณาด้วยว่าบุคคลนี้เป็นคนอย่างไร ในประเด็นนี้คงต้องถามแม่น้องชมพู่ว่าอยากให้คณะกรรมาธิการเข้าไปช่วยเหลือหรือไม่คาดว่าในวันที่ 12 มิถุนายน 64 ตนจะได้เข้าไปพูดคุยกับพนักงานสอบสวนด้วยตนขอชี้แจงว่าไม่ใช่เพราะลุงพลมีชื่อเสียงคณะกรรมาธิการจึงรับคำร้องไม่ว่าประชาชนเดือดร้อนอะไรก็สามารถเข้ายื่นคำร้องได้หากไม่มีค่ารถก็ขอให้ยื่นหนังสือมา แล้วคณะกรรมาธิการจะเดินทางไปหาถึงที่ด้านนายชัยยันผลสุวรรณสสพรรคเพื่อไทยหนึ่งในคณะกรรมาธิการกล่าวว่าการรับคำร้องของนายชัยพลและทนายสิทธาเป็นเพียงการรับคำร้องซึ่งคณะกรรมาธิการจะต้องนำคำร้องนี้เข้าสู่ที่ประชุมและลงมติเพื่อพิจารณาการรับเรื่องต่อไป ต้องดูขอบเขตอำนาจและความรับผิดชอบว่าเข้าข่ายหรือไม่ โดยจะไม่มีการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคดีอย่างเด็ดขาด หลังจากยื่นคำร้องหนังสือเสร็จสิ้นป้าแตนได้นำผ้าทอมือของจังหวัดมุกดาหารส่งให้นายชัยพลนำไปผูกเอวให้กับนายศิระโดยระบุว่าเป็นของที่ระลึกมอบให้กับนายศิระ ด้านลุงพลบอกว่าตนขอแสดงความในใจเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมโดยตนยินดีที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพื่อเป็นบรรทัดฐานให้กับสังคมซึ่งตนเชื่อว่าประชาชนทุกคนต้องการความยุติธรรมทั้งนี้การที่ผู้เสพข่าว มองว่าที่ศาล ออกหมายจับเพราะศาลมองว่าตนนั้นเป็นคนร้ายนั้นตนอยากแนะนำว่าการเสพสื่อต้องเสพอย่างรอบคอบซึ่งตนไม่โกรธใครที่แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้แต่ขอแสดงความคิดเห็นบนหลักของความถูกต้อง ทั้งนี้นายศิระเจนจาคะประธานกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน ได้แซวนางสมพรหรือป้าแตนว่าโซเชียลมีการนำเสนอว่าป้าแตนหน้าเหมือนนางงามจักรวาลคนล่าสุดอีกทั้งยังได้บอกนายชัยพลเคารพการตัดสินของศาลซึ่งนายชัยพลก็พูดว่าสัญญาและยืนยันว่าจะเคารพการตัดสินของศาล และไม่หนีไปไหนความคืบหน้าล่าสุดลุงพลสองครั้งเห็นแล้วอึ้งทนายตั้มลั่นชะตาชีวิตเรากำหนดเอง